สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้าเล็กอีกแล้วนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดู เขาทำอะไรกัน นะครับ อันนี้คืองานระบบฟิล์มลอยน้ำลายคาร์บอนเคฟล่า นะครับ เขาทำกันยังไง ทำไมมันถึงว่ามันดี มันถูกมันทน อ่ะมาดูกันครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง จากขั้นตอนแรกนะครับ ที่ช่างเขาได้ทำการรองพื้นไปแล้วเมื่อวาน ในวันนี้เนี่ย เขาทำการขัดพื้นครับ พลาสติกที่เราได้รับมาเนี่ย เราจะมาแยกประเภท อย่างประเภท เอ บี เอส ประเภท พี พี นะครับ นะครับ ถ้าประเภท พี พี เนี่ยเราจะมีการรองพื้น สีกรอบพลาสติกก่อน ส่วน เอ บี เอส เนี่ยไม่ต้องรองพื้นกรอบพลาสติก ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการขัด รองพื้นนะครับ ขัดพื้นขัดผิวให้เรียบนะครับเหมือนขัดผิวรถยนต์นั่นแหละครับ เมื่อขัดเรียบแล้วเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาทำอะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวจะตามกันไปดูนะครับ อ่า มาชมกันครับ นี่ขั้นตอนต่อไปที่เขาขัดพื้นไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขัดเรียบร้อย นะครับ ผิวสะอาดตาเรียบร้อยเรียบเนียนเนี่ยเขาก็จะมาเข้ามาพ่นสีครับ นะครับ เป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับ นะครับพ่นเพื่อทำการ ทำพื้นก่อนที่จะลงบ่อชุบ นะครับ ก็จะทำการพ่นสี อ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ มันไม่ได้ง่ายครับ มันไม่ได้ง่าย และที่บอกว่ามันดูกาก มันดูไม่ดี มันดูไม่ทน ก็เดี๋ยวค่อยลองพิจารณาดูครับว่ามันเป็นอย่างที่ว่านั้นจริงๆไหม แล้วมันทนมันดีจริงไหม มันเป็นยังไง อันนั้นค่อยมาว่ากัน เราให้เห็นงานกันจริงๆจังๆว่ามันเป็นกันยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวตัดไปภาพขั้นตอนต่อไปเลยครับ แวบมาขั้นตอนต่อไป มารอบบ่ายน้าเล็กหล่อตัดผมมาแล้ว <laughs> อ่ะขั้นตอนต่อไปนี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้โทษที ตอนนี้เป็นขั้นตอนต่อไปของงานนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าสเปรย์ขยายฟิล์มนะครับ ฟิล์มจะอยู่บนนี้ละ ตรงนี้จะเป็นบ่อชุบ ตอนนี้พนักงานได้ทำการชุบแล้ว ขั้นเทพนี่เขาจะจับชุบสองอันเลยนะ ถ้าระดับเทพแล้วเนี่ย นี่ฮะ นี่เขาเรียกว่าฟิล์มลอยน้ำ ชื่อตรงๆรุ่นเลยครับ Transfer Water Film เมื่อได้ทำการสกรีนฟิล์มมาแล้ว ฟิล์มก็จะติดขึ้นมา เห็นไหมฮะ นั่นละครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเจอกันอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะเคลือบแลกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับ จากที่จุ่มมาแล้วเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ลงแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ครับ ลงอีกไปเรื่อยๆครับ นะครับ ลงอีกไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะอ่าตอนนี้เป็นขั้นตอนการลงแลกเกอร์ละไม่หมูครับไม่ง่ายครับ ใครเข้าใจว่า ง่ายๆของเด็กเล่น ถูกๆโหลๆไม่ใช่นะอ่าไม่ใช่นะครับลองดูดีๆนะความเรียบเนียนนะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอขั้นตอนต่อไปครับมา อันนี้เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูกับกล้องนิดนึงโอเคหลังจากที่ขั้นตอนที่แล้วนะครับทำการแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการห้องอบงานนะครับ งานที่พนักงานเขาได้ทำการพ่นเมื่อเช้านะฮะ เห็นไหมครับที่ว่าแลกเกอร์แล้วอะไรแล้วนะครับจำได้เนาะ อ่านี่ไง นะครับเนี่ยพนักงานเขาจะมาวางเอาไว้ในห้องอบนี้ห้องอบมันก็จะมีเราทำงานหลายอย่างนะทำงานพวกมอเตอร์ไซค์ต่างๆพวกเขาก็วางให้บนตามชั้นข้างบน เดี๋ยวจะมีเอาเข้ามาไว้เก็บไว้ให้หมดนะครับตอนนี้รู้สึกก็จะครบแล้วนะเราก็พร้อมที่จะอบได้แล้วนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวจะทำการอบนะครับ ก็ นะครับ เราจะตั้งอุณหภูมิเอาไว้อยู่ที่ประมาณหกสิบองศานะครับอบประมาณสี่สิบถึงชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณนะฮะ นะครับเครื่องทำงานแล้ว อ่ะไปดูห้องกันนะ อ่ามันเป็นลำแสงอ่าอินฟราเรดนะ เป็นขึ้น ขึ้นต่ำนะครับอ่าเข้าได้ครับโดนได้โดนตัวได้อะไรได้แต่ว่าไม่แนะนำมันร้อนนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเปิดถึงสามหัวเลยนะสามหัวเลยเพื่อเอาความเร็ว นะครับเขาจะอยู่ในห้องเนี้ยนะสี่สิบห้านาทีนะครับในห้องอบ นะครับ ตัวนี้อบช่วยให้มันแห้งไวแข็งขึ้นและผิวมันค่อนข้างแข็งแรงขึ้นนะครับก็เขาจะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยว อุณหภูมิได้เสร็จปั๊บเดี๋ยว ถึงเวลาปั๊บที่เราตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำการตัดตีดให้เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยว จบขั้นตอนนี้มันจะกลายอีกขั้นตอนหนึ่งจะเป็นขั้นตอนเกี่ยวเรื่องของแผนก คิว ซี ขัดปัดเงาอะไรพวกเนี้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ถ้าไม่มีโอกาสถ่ายขั้นตอนนี้เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็อาจจะจบเลยแล้วก็ตัดได้เลยเพราะว่างานออกมามันจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ รับชมกันนะครับก็ให้ได้เห็นฮะ ประเด็นเราอยากให้ได้เห็นว่า งานมันทำยังไง มีคนพูดว่างานฟิล์มลอยน้ำมันมันแย่จังเลยอ่ะมันแย่มากเลยมันอย่างงู้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะคือต้องมาดูวิธีการทำต้องมาดูวิธีการผลิตนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงขั้นตอนหนึ่ง สอง สามเป็นยังไงใช้น้ำยาเคมียังไงใช้วัตถุดิบอะไรยังไงนะครับอันนี้เราแบบรวดลัด ขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้มาถ่ายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่ามันเยอะกว่านี้มากนะอันนี้เอาเป็นขั้นตอน scope กว้างๆนะครับ ส่วนรายละเอียด detail ลงไปใช้น้ำยาอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยมันเป็นระบบ สอง เค หมดอยู่แล้วของพวกเรานะครับก็ไม่ได้ลง detail ไปเยอะขนาดนั้นมาว่าเวลามันน้อยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวพอคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวไม่อยากดูเอาเท่านี้ก่อนยังไงนะนาเล็กก็ฝากขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ มีอะไรก็พูดคุยสอบถามได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะยังไงฝากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ